คาถาบูชาหลวงพ่อกวย ชุตินธโร วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโล นะโมพุทธายะ นะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโล นะโมพุทธายะ นะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโล นะโมพุทธายะ นะสิวังพรหมามะอะอุ อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรือง สาธุ สาธุ สาธุ